สวัสดีครับ ผม เอ ไอ Error จาก ASMR Gamer นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมารีวิวเครื่องบินที่ทำเสร็จนะครับ จริงๆทำเสร็จตั้งแต่หลายอาทิตย์ก่อนแล้ว แต่ว่าติดสอบนิดหน่อยก็เลยไม่มีเวลามารีวิวให้ดูนะครับ เครื่องบินลำนี้ใช้เวลาวิจัยประมาณ สี่ วันนะฮะ นี่ครับ จะประมาณนี้ คอนเซปต์ของเครื่องบินลำนี้ก็คือกะอยากจะทำให้มันเป็นเครื่องบินที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปีกสามเหลี่ยมแบบเดลต้านะครับ แต่ว่าไปมาๆมันก็กลายเป็นออกมาลักษณะแบบนี้ไปเลย ด้านหลังเพิ่มปีกอันนี้เข้ามาช่วยนะครับ ในการที่จะให้เครื่องบินเลี้ยววงแคบขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีสันดาปท้ายด้วย เริ่มที่ส่วนหัวก่อน ไล่ไปก่อน ส่วนหัวก็ออกแนวสเตลแบบพวก เอฟ ยี่สิบสอง หรือว่า เอฟ สามสิบห้า นะครับ หรือว่าพวก ซู ห้าสิบเจ็ด แต่ว่ากลายเป็นว่าออกมาได้เท่านี้จริงๆนะ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีทำเพิ่มนะครับ นี่จะประมาณนี้ ส่วนกระจกของคาโนปี้ก็ทำการเคลือบสีทองไว้ เพราะว่าได้รับบันดาลใจมาจาก เอฟ ยี่สิบสอง อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ท่อรับอากาศเข้าก็สองอันข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปีกด้านหน้านะครับ ตรงนี้ติดไฟไว้ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ติดไว้เท่ๆไปงั้นแหละ ส่วนปีกหางเสือก็มุมเฉียงเหมือนเดิมครับ มีตัวโรเตอร์อยู่ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวโรเตอร์อยู่เยอะเหมือนกัน ด้านล่างก็มีตรงนี้ที่ติดโรเตอร์ไว้ แทบจะทุกที่เลยนะฮะ มีสองเครื่องยนต์แล้วก็สันดาปท้าย จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างมีเบรกอากาศอยู่ ทำเป็นลายธงชาติไทยนะครับ ตรงนี้ก็มี เป็น ติดคล้ายๆว่าเป็นปีกเสริมอีกนิดนึงนะครับ ปีกเสริมสองอันนี้ก็อยากทำมาเพราะว่ากลัวด้านหลังเครื่องมันส่ายมากนะครับ กะว่าให้มันรับอากาศได้เพื่อประคองช่วงท้ายของเครื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็มีตะขอฮุกไว้สำหรับ landing บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ คิดว่าลำนี้น่าจะเหมาะกับ ภารกิจทางทะเล เหมือนเดิมนะครับ มีคอนเซปต์คล้ายๆเครื่อง Dassault โด เอ่อ Dassault Dassault Rafale นะครับ ประมาณนั้น มาเดี๋ยวมา test ดูในเกมนะว่าเป็นไง ที่ผมบอกว่า มันมีโรเตอร์เยอะเพราะว่าแบบนี้ครับ นี่ด้านล่างอะเห็นไหม เอาไว้สำหรับช่วยในการเบรก กระทันหันที่เร็วขึ้นนะครับ จริงมันเปิดได้ ลืมแล้วว่าโหมดไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไง เห็นไหม ตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ หรือจะช่วยให้ท้ายยกก็ไม่รู้เนี่ย ท้ายยกหรือหน้าแอ่นอะไรประมาณนี้ มาครับ มาลองเทสบินกันเลย ลืมบอกว่าไอพ่นผมทำการเปลี่ยนสีนะครับ ด้านในเป็น สีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะครับ เหมือนเตาแก๊ส แล้วพอ after burner ก็เป็น สีออกส้มเหลือง เอารอขึ้น ปลายปีกก็มีการยกขึ้นนิดนึงนะครับ อ๋อ ลืมบอกมีไฟตรงนี้ด้วย นี่ครับ ลักษณะก็จะดูแบบ เอ่อ ไฮเทค ไฮเทค หน่อย เหมือนกับยานไซไฟอะไรพวกนี้ นี่ฮะ ถือว่าผมพอใจมากที่รูปลักษณ์มันออกมาโอเค ส่วนเรื่องกำลังเครื่องยนต์ที่บินได้ สามพันเจ็ดร้อย ได้ สามพัน เอ้ย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงนี่คือผมไปเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับ จริงๆมันบินได้ประมาณ แปดร้อย ก็กะว่าไหนๆ modify ไปหลายอย่างแล้วก็ เอานี่ด้วยแล้วกัน ก็เพิ่มกำลังเครื่องยนต์ไปเลยแล้วกัน ลืมบอกว่ามันมีโหมดบินขั้นสูงด้วยนะครับ ปกติเครื่องลำนี้นี่คือแบบเลี้ยว เลี้ยววงกว้างมาก นะฮะ ดูการเลี้ยวของมัน ถือว่ากว้างอยู่ไหม ดูดิ ผมได้ทำการเพิ่มโหมดบินขั้นสูงเข้าไป นี่ครับ วงแคบขึ้น แต่บอกได้เลยว่าถ้าเป็นนักบินที่บินนี่อาจจะต้องแลกมาด้วยแรงจีที่หนักหน่วงนะครับ อาจจะหนักหน่วงมากเลย อืม ลองดูมุมด้านหน้า ถือว่าก็เป็นอีกลำหนึ่งที่มันเสถียรอยู่ที่ผมสร้างออกมา แต่ว่าการ landing บน บนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ยากอยู่ครับสำหรับนี้ ลำนี้ เดี๋ยวจะลอง landing ให้ดูนะว่าเป็นไง โอเคครับ เริ่มโหมดการบินขั้นสูงไปเลย ปิด เครื่องลำนี้ไม่มีแฟลปนะครับ ก็ landing กันตามบุญตามกรรมเลย โอเค เปิดโหมดเบรกแบบขั้นสุด แล้วก็ฮุกลง ใช้พลังงานเครื่อง เอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ความเร็วตอนนี้ยังไม่ลดเลย ก็ใช้ความเร็วนี้ไปก่อน แล้วก็พอใกล้ๆเดี๋ยวก็ค่อยนี้ ค่อยลดความเร็วอีกทีนึงด้วยการเบรกอากาศ โอเค หวังว่าจะ จะ landing ตรงนะ ใกล้แล้วครับ เตรียมตัวลด ผมลดพลังงานเครื่องยนต์แล้ว ลดอีก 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 โอเค landing สำเร็จนะครับ งานนี้ ถือว่าโอเคเลย มาดูการเข้าไปในคาตาเพาบ้างดีกว่า ว่าเป็นยังไง อ่า นี่ครับ การเข้าคาตาเพา เออ ทำไมไม่เข้าวะ อ๋อ เข้าแล้ว เก็บฮุกขึ้นก่อน ดูครับ พลังงานเครื่องสูงเกินไปจนเครื่องลอยแล้วฮะ ไม่ใช่พลังงานเครื่องขนาดนั้น เราจะเอาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ แล้วก็เปิดโหมดบินขั้นสูง โอเค เรียบร้อย ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ landing ลงที่สนามบินหลัก แล้วก็ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ Landing Gear Down ตอนนี้ เห็นไหม เห็นไหม ดู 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 จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเบรกมันจะเป็นแบบนี้ พลังงานเครื่อง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วก็ยังอยู่ที่ สี่ร้อย โอ้ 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 โอเค เบรก ลงจอดแล้วนะครับ ตอนนี้ ประสบความสำเร็จครับ ประสบความสำเร็จเลย โอเค ถือว่าลำนี้ก็ออกมาใน ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ไม่ได้แล้วผมต้องตามฮะ เราจะมาลองตามดูเลยแล้วกันว่า โอ้ หายไปแล้วครับ เร็วมาก หายไปแล้ว โอ้ ไปไหนแล้ววะเนี่ย อืม หายไปแล้ว บินโคตรกวนเลย <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไร ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ สำหรับเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่ผมภูมิใจสร้างขึ้นมาได้ ก็ครั้งหน้ากะว่าจะสร้างเครื่องวีโต้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังวิจัยอยู่ว่า จะสร้างมันออกมาได้ยังไงดี เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่โอเคเท่าไหร่ในการปรับอะไรต่างๆ และการตั้งค่าพวก ไจโรสโคปอะไรพวกนี้มันยัง มันยังอันนี้อยู่ เออ มันยังไม่ลงตัวนะฮะ ผมยัง ยังหาวิธีที่มัน ทำให้เครื่องวีโต้มันเสถียรกว่านี้อยู่ ก็กะว่ามันต้องออกมาในรูปแบบของ stealth แน่นอน ให้เหมาะกับ เครื่องบิน ขับไล่ยุคที่ห้านะครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับกับ เจ้าเครื่องบิน เอช เอส เอฟ ทู นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมไปรีบวิจัยเครื่องบินแล้วก็มาลงใหม่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย